อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์วันที่ สิบสาม เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ในห่วงช่วงเวลายามบ่ายของวันจันทร์วันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลที่ เป็นของดีของวิเศษ ของพระอริยเจ้าของพระอริยสงฆ์ เนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจอีกรูปหนึ่ง นั่นก็คือ เอ่อ วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่าชื่อของรุ่นนั้นโดนใจเราเราท่านท่านเป็นที่ยิ่งนักนั่นเอง นั่นก็คือเหรียญรุ่น เศรษฐี ของท่านเจ้าพระคุณพระเทพ มงคลวัชราจารย์ หรือท่านเจ้าพระคุณหลวง ปู่เหลืองฉันทาคโม แห่ง เมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม สำหรับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลือง ฉันทาคโม แห่งวัดกระดึงทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นั้น ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ก็คงจะล้ำลึกนึกถึงองค์ท่านได้ดีนะครับผม เพราะว่าในสมัยห่วงช่วงเวลาที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น บุญบารมีของท่านนั้น กลิ่นศีลกลิ่นธรรมของท่านนั้น ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศแล้วครับผม เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจรูปหนึ่งนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลือง ท่านเกิดในวันที่หนึ่งพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับผม ด้วยบุญบารมีเก่าของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี้คงจะสั่งสมไว้เอามากล้นนั่นเอง ในห่วงช่วงเวลาเยาว์วัย ช่วงเวลาเยาว์วัยนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ อายุประมาณ สิบหก ปี ก็เรียกว่าจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนั้น ท่านได้มีโอกาส ออกเดินธุดงค์กับพระพี่ชายถึง สองรูปด้วยกันนั่นเอง พระพี่ชายของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลืองนั้นก็คือ ท่านพระครูสมุฉัตรธรรมปาโล และท่านพระอาจารย์สมุเสร็จ ยานอุทโธ ซึ่งพระพี่ชายขององค์หลวงปู่ทั้งสองรูปนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม พระพี่ชายของหลวงปู่นั้นเป็นศิษย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิงห์ขันธยาคโม ซึ่งหลวงปู่สิงห์ขันธยาคโมนี้ก็ถือว่าเป็น ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หรือจะเรียกภาษาบ้านๆว่า หลวงปู่สิงห์ก็คือ มือขวาของหลวงปู่มั่นนั่นเองนะครับผม พระพี่ชายทั้งสองได้พา เด็กน้อยเหลืองนี้ออกธุดงค์ ตามป่าเขาลำเนาไพร เรียกว่าในยุคนั้นสมัยนั้นก็ล้วนแต่เป็นป่าดงดิบนี่แหละครับผม พา เด็กน้อยนี้เดินทางอยู่ตามป่าตามชะง่อนผา ตามป่ารกชัดนี่แหละครับผมซึ่งอุดมไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด พิษของไข้ป่าก็ดีหรือว่าภูตผีปีศาจทั้งหลายก็ดีนะครับผมยังชุกชุม นั่นเอง พระพี่ชายทั้งสองรูปนั้นได้พาเด็กน้อยเหลืองนี้ เดินธุดงค์ฝึกหัดปฏิบัติจิตใจให้เรียกว่าเข้มแข็งและแก่กล้านี่แหละครับผม เดินไปทาง ออกจากเมืองสุรินทร์ ไปถึง นครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเอง จากนั้นก็ธุดงค์ไปยังเมืองฉะเชิงเทรา ชลบุรีจันทบุรีระยองละครับผม จนกาลเวลาล่วงเข้ามาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เด็กน้อยเหลืองนี้ก็ได้มีโอกาสบวชเป็นสมณเณรล่ะครับผม องค์ท่านนั้นได้บวชเป็นเณรที่วัด สุทธจินดาเมืองนครราชสีมาหรือว่าโคราชโดยมีท่านเจ้าคุณอริยเวทีเป็นพระอุปัชฌาย์บวชเณรให้นั่นเอง จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จึงได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่วัดสุทธจินดาเมืองโคราชนั่นเอง โดยมีท่านพระยานดิลกเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นั่นเอง นะครับผม ซึ่งในสมัยนั้นที่เมืองโคราชนี้เป็นศูนย์รวมของพระกรรมฐาน สายพระป่าสายหลวงปู่มั่นนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่เหลืองนั้นได้มีโอกาสถวายตัวเป็นลูกศิษย์ ของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ศิษย์อาวุโสของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นั่นก็คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ดุลอตุโล แห่งวัดบูรพารามเมืองสุรินทร์นั่นเองนะครับผม ท่านได้เรียนพระกรรมฐานโดยเฉพาะทางด้านจิตภาวนา จากท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ดุลอตุโล จากนั้น ก็ได้มีโอกาสถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เขียนหรือพระอริยเวทีนี่แหละครับผมที่เมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง สำหรับครูบาอาจารย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหรียญองค์สำคัญอีกรูปหนึ่งก็คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฟั่นอาจารโร แห่งเมืองสกลนครนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้น ท่านหลวงปู่เหรียญก็ยังได้ศึกษาธรรมข้อวัดปฏิบัติธรรมจากท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อลีวัดป่าคลองกุ้ง หรือหลวงพ่อลีวัดอโศการามด้วยนั่นเองนะครับผม จนกระทั่ง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลืองก็ได้ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกระดึงทองแห่งเมืองบุรีรัมย์นี่แหละครับผม นอกจากนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลืองนั้น ได้เป็นพระราชาคณะได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด เมืองบุรีรัมย์ฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยนั่นเองนะครับผม ด้วยความที่องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้นเป็นพระกรรมฐาน เป็นพระสายป่าถึงแม้ท่านจะมีตำแหน่ง ที่ในทางโลกสูงเพียงใดแต่องค์ท่านนั้น จริยวัตรท่านงดงาม เรียกว่าท่านเป็นเรียกว่าเป็นพระที่ติดดินนั่นเองนะครับผม ท่านจะดำรงสมณะของท่านนั้นแบบเรียบง่าย ธรรมดาแล้วก็สมถะตามแบบฉบับของพระป่าพระกรรมฐานนั่นเอง ทำให้เป็นที่ประทับใจของบรรดาศรัทธาญาติโยม ทั้งทางใกล้และทางไกลไกลนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ละสังขาร ในวันที่สิบเดือนมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้เก้าสิบห้าปีเจ็ดสิบหกพรรษาแล้วครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลืองนั้น เป็นที่ต้องการ ของบรรดาศรัทธาญาติโยมและผู้รู้ทั้งหลายเพราะว่ามีอานุภาพ เรียกว่าครอบจักรวาล สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นเหรียญ รุ่นสำคัญรุ่นหนึ่ง ซึ่ง ที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าชื่อรุ่นนั้นก็โดนใจเราเราท่านๆไปแล้วนั่นเองนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญรุ่น เศรษฐี เหรียญเสมา รูปเหมือนองค์หลวงปู่เหลือง เหรียญเศรษฐีนั่นเองนะครับผม เป็นเนื้อทองชนวนสวยสดงดงาม เหรียญรุ่นนี้ ออกแบบได้เรียบง่ายท่านจะเห็นว่าเป็นลักษณะเสมาเราเนี่ยแหละครับผมเดินเส้นคู่รอบเหรียญ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลานี้สวยสดงดงามแล้วครับผม ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลือง เอ่อนั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านล่างนั้นเป็นนามหลวงปู่เหลืองนี่แหละครับผม พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าเนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจรูปหนึ่งนั่นเอง สำหรับด้านหลังเหรียญนั้นก็จะยกขอบสูงนะครับผม หูเหรียญนี่เจาะเจาะหูเหรียญ เหรียญเสมาด้านหลังยกขอบสูงมีอักขระ มงคล อยู่ทางด้านบนนี้ตรงกลางนั้น ประดิษฐานโลโก้ของพระกรรมฐานพระป่านั่นก็คือเครื่องอัฐบริขารทั้งแปดนั่นเอง ซึ่งเครื่องอัฐบริขารทั้งแปดนี้มีนัยยะสำคัญ เปรียบเสมือนได้รับพร จากองค์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเองเช่นบาทก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน กาน้ำก็ดี กรดก็ดี นั่นคือความชุ่มฉ่ำร่มเย็นเป็นสุข มีเอ่อเรียกว่าปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ภัยให้พ้นภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผม เพราะฉะนั้นอัฐบริขารแปดจึงมีความหมายมีนัยยะสำคัญยิ่งนัก เกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์นั่นเองนะครับผมกินอิ่มนอนอุ่นนั่นเอง ถัดลงมานั้นจะเป็นชื่อรุ่น เศรษฐีนี่แหละครับผม เปรียบเสมือนได้รับพรจากองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ให้ลูกหลานของท่านนั้น อยู่ดีกินดีเหลือกินเหลือเก็บ เหลือใช้ได้เป็นเศรษฐีสมพร อันศักดิ์สิทธิ์ของพระอริยเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเอง เหรียญเศรษฐีเนื้อทองชนวนด้านนี้จะมีโค้ดลอลิง แล้วก็ปีห้าเจ็ดเป็นเลขไทยนะครับผมคมชัดลึกนั่นเอง ส่วนด้านนี้จะต่อโค้ดเอาไว้นะครับผม คมชัด ลึกนั่นเอง เดี๋ยวเราลงกล้องดู องค์จริงไปพร้อมๆกันละครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุเหรียญ รุ่นสำคัญรุ่นนี้นะครับผมเป็นกล่องพลาสติก ใส ฝากล่องนั้น เป็นตัวหนังสือโค้งลงทอง หลวงปู่เหลือง ฉันทคโม เป็นหนังสือโค้งลงทองสวยสดงดงามแล้วครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็นชื่อรุ่นรุ่น เศรษฐี แล้วก็หมายเลขเลขไทยห้าเจ็ดก็คือปีที่สร้างนั่นเอง วัดกระดึงทอง จบุรีรัมย์นะครับผม เราเปิดเข้ามาข้างในก็จะเห็นว่ากำมะหยี่สีฟ้าเนี่ยแหละครับผม สวยสดงดงามอลังการงานสร้างนั่นเอง สำหรับเหรียญจริงนั้น ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกับเหรียญสิบบาทที่เราใช้ในทุกวันนี้ ก็จะพออนุมานว่า ไซส์หรือว่าขนาดนั้นก็จะพอ ความกว้างจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าลักษณะของเหรียญเสมาก็จะสูงกว่า เป็นธรรมชาติของเหรียญเนี่ยแหละครับผม เนื้อทองชนวนสุกปรังดังทองคำนี่แหละครับผม จะมีเส้นขอบสองเส้น แล้วก็เม็ดไข่ปลาอยู่ตรงกลางแล้วครับผม ออกแบบเรียบง่ายแต่คลาสสิกแล้วก็สวยสดงดงามครับผม จะมีมิติมุมมองให้เราได้เห็นให้เราได้ดู ตรงกลางประดิษฐาน รูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ครับหลวงปู่เหลืองแล้วครับผม เห็นใบหน้าแววตาของท่านนั้นเหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง จีวรเส้นพริ้ว จัดกลีบได้สวยสดงดงามนะครับผม นิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือนั่นเอง หลวงปู่ เหลือง สุกปรังดังทองคำนี่แหละครับผม ตัวหนังสือสวยสดงดงาม เป็นแท่งเป็นชั้นเป็นเหลี่ยม ตัวหนังสือไม่ล้มนั่นเองนะครับผม ลองชมด้านหลังดูนะครับผม ตัวอักขระเลขยันต์ เหมือนเส้นขนมจีนนะครับผม ไม่ขาดวรรคไม่ขาดตอนนั่นเอง พื้นเหรียญสุกปลังสุกปลังดุจทองคำแล้วครับผม อัฐบริขารแปด สวยงามตามแบบฉบับของพระกรรมฐาน หรือพระป่านั่นเองนะครับผม ต่อโค้ดลอลิงแล้วก็เลขไทยห้าเจ็ด คม ชัด ลึกนั่นเองด้านซ้ายมือเรา ด้านขวามือก็จะมีโค้ดต่อคม ชัด ลึกด้วยเช่นกันแล้วครับผม เบาแล้วครับชัดแล้วครับผม ถัดลงมานั้นเป็น พรอันประเสริฐของพระอริยเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลกเศรษฐี ล่ะครับผม ลูกหลานศรัทธาญาติโยมลูกหลานของท่าน จะได้อยู่ดีมีแหงอยู่ดีมีสุข กินอิ่มนอนอุ่น เหลือกินเหลือใช้ จะได้รับพร จากพระ อริยเจ้าผู้ประเสริฐนี่แหละครับผม เป็นขวัญและเป็นกำลังใจให้เรา ใช้ชีวิตประกอบสัมมาอาชีพ จะได้เหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ในอาชีพหน้าที่การงานของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ท่านใดที่มีวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลือง โดยเฉพาะรุ่นเศรษฐีนี้นำไปเลี่ยมสวยๆนะครับผม เราจะได้รับพรอันประเสริฐสมพรสมหวัง ของเอ่อ พระอริยเจ้าเนื้อนาบุญของโลกนี่แหละครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าคุณ หลวงปู่เหลือง ฉันทาคโม แห่งวัดกระดึงทองเมืองบุรีรัมย์ หากแม้นว่าท่านเจ้าคุณหลวงปู่ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระสมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอให้ได้เป็นเศรษฐีโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เหลืองฉันทาคโม ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย ได้เป็นเศรษฐีโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ